สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้น นะ การ ท่านเปรียบเทียบ การขึ้นลงของ น้ำทะเล เหมือนกับปฏิจจสมุปบาท ท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อน้ำในมหาสมุทรขึ้น ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำใหญ่ขึ้น เมื่อน้ำในแม่น้ำใหญ่ขึ้น ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำน้อยขึ้น เมื่อน้ำในแม่น้ำน้อยขึ้น ย่อมทำให้ละหารใหญ่มีน้ำขึ้น เมื่อละหารใหญ่มีน้ำขึ้น ย่อมทำให้ละหารน้อยมีน้ำขึ้น ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่ออวิชชาเข้ามา ย่อมทำให้สังขารทั้งหลายเข้ามา เมื่อสังขารทั้งหลายเข้ามา ย่อมทำให้วิญญาณเข้ามา เมื่อวิญญาณเข้ามา ย่อมทำให้นามรูปเข้ามา เมื่อนามรูปเข้ามา ย่อมทำให้สลายตนะเข้ามา เมื่อสลายตนะเข้ามา ย่อมทำให้ผัสสะเข้ามา เมื่อผัสสะเข้ามา ย่อมทำให้เวทนาเข้ามา เมื่อเวทนาเข้ามา ย่อมทำให้ตัณหาเข้ามา เมื่อตัณหาเข้ามา ย่อมทำให้อุปาทานเข้ามา เมื่ออุปาทานเข้ามา ย่อมทำให้ภพเข้ามา เมื่อภพเข้ามา ย่อมทำให้ชาติเข้ามา เมื่อชาติเข้ามา ย่อมทำให้ชรามรณะเข้ามา นี่เป็นการเปรียบเทียบการปรากฏขึ้น ของธรรมชาติต่างๆเพราะอาศัยอะไร นะในการเกิดนะเพราะอาศัยอะไรปรากฏอะไรจึงปรากฏ ก็จะไปเข้ากับหลักการที่เคยให้ท่องกันว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เพราะความปรากฏแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงปรากฏขึ้นอย่างนี้นะ นั้นเมื่ออวิชชามา มีความหลงผิดเข้าใจผิดนะสรรพสิ่งทั้งหลายก็คือกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร นะจึงเกิดขึ้นมานะ เมื่อสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นวิญญาณก็มีขึ้นวิญญาณมีขึ้น นามรูปก็มีขึ้นนะมันก็ไล่สายปฏิจจะไล่ลำดับการเกิดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงชาติการเกิดแล้วก็จะจบด้วยชราและมรณะ ลักษณะนี้พระเจ้าก็จะ อุปมาโดยอาศัย การขึ้นของน้ำ โดยเมื่อ น้ำในมหาสมุทรขึ้นปุ๊บก็ดันแม่น้ำใหญ่ขึ้นแม่น้ำน้อยขึ้นไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ท่านตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อน้ำในมหาสมุทรลง ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำใหญ่ลดลง เมื่อน้ำในแม่น้ำใหญ่ลดลง ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำน้อยลดลง เมื่อน้ำในแม่น้ำน้อยลดลง ย่อมทำให้น้ำที่ละหารใหญ่ลดลง เมื่อน้ำที่ละหารใหญ่ลดลง ย่อมทำให้น้ำที่ละหารน้อยลดลงฉันใด ดู